พนักงานและลูกจ้างของบริษัทปอสยามเทรดดิ้งแอนด์ทรานสปอร์ตจำกัดในจังหวัดนครสวรรค์ยังคงทำหน้าที่รับส่งสินค้าทั้งอุปโภคบริโภคจากกรุงเทพสู่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดกำแพงเพชรตามปกติ ถึงแม้ว่าทางบริษัทจะต้องแบกรับภาระค่าราคาน้ำมันดีเซลที่สูงทะลุกว่า สามสิบ บาทต่อลิตร ซึ่งทำให้การวิ่งรถขนส่งแต่ละเที่ยวจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกเที่ยวละ หกร้อยถึงแปดร้อย บาท นายวิชัยหลินภัทรชัยประธานใหญ่บริษัทปลอสยามเทรดดิ้งแอนด์ทรานสปอร์ตจำกัด บอกว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นทำให้ผู้ประกอบการขนส่งเดือดร้อนกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งน้ำมันเชื้อเพลิงถือเป็นปัจจัยหลักของการขนส่ง ที่ผ่านมาบริษัทตนแทบไม่มีกำไรจากการประกอบธุรกิจ แต่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็เนื่องจากต้องการรักษาลูกค้าและทำเพื่อเลี้ยงลูกจ้างในบริษัท และในขณะเดียวกันหากราคาน้ำมันยังขึ้นไม่หยุดทางบริษัทก็คงต้องขอขึ้นค่าขนส่งด้วย ซึ่งหลังจากนั้นราคาสินค้าอีกหลายรายการอาจจะปรับขึ้นราคาตาม เนื่องจากว่าจะมีผลกระทบเป็นห่วงโซ่เช่นกัน ในขณะที่นายสิริชัยเจริญศิลป์ นายกสมาคมขนส่งแห่งประเทศไทย ระบุว่าในขณะนี้ทางสมาพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทยที่รวมสมาคมขนส่งไว้ทั้ง สิบสอง สมาคม ได้มีมติเลื่อนการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หรือม็อบรถบรรทุกออกไปก่อน เนื่องจากในเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนมหามงคลของคนไทย แต่หลังจากนั้นหากทางภาครัฐยังนิ่งเฉย หรือไม่ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับราคาน้ำมันดีเซล ทางสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทย ก็จะดำเนินการกดดันตามมาตรการที่เคยหารือร่วมกับสมาคมต่างๆต่อไป
โอ้แน่นอนนะหัวใจของมันเลยฮะ อย่างน้ำมันผมเนี่ย ปากน้ำโพกรุงเทพนครสวรรค์กรุงเทพเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นไปอีกเที่ยวหนึ่งประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อยบาทต่อ ต่อเที่ยว ซึ่งส่วนนี้ มันสูญหายไปเลย แทนที่เราจะได้กำไรหกร้อยแปดร้อยนี่ต่อเที่ยวนี่ หมดเลย ต้องจ่ายเป็นค่าเชื้อเพลิงไป แล้วมันไม่ใช่น้ำมันแต่ว่าอย่างน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเครื่องหล่อลื่น ไอ้พวกนี้ใช้น้อยเลยไม่มีกระทบเท่าไหร่ แต่เชื้อเพลิงนี่โอ้โห รถวิ่งไปอะโซล่านี่ต้องไปละ ต้องจ่ายละเพิ่มขึ้นแน่นอน ผมยังปล่อยราคาอย่างนี้ผมว่า อนาคตลำบาก ลำบากแน่นอน เพราะว่าผู้ประกอบการรายอื่นนี่มันจะทนไม่ไหวก็ต้องขึ้นละ ต้องขึ้นแน่นอน ขึ้นประมาณสักอีกสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่งั้นเขาก็อยู่ไม่รอด เพราะว่าเขาต้องมีหนี้สินต้องผ่อนงวดรถเงี้ยเขาอยู่ไม่รอดหรอก ซึ่งปัจจุบันก็ผมก็รู้ว่ายึดยึดไปเยอะ แล้วก็เมื่อไม่ยอมขาดทุนนะสู้ไม่ไหวก็ต้องเลิกไป ใครสู้ไม่ไหวก็ เลิกไป หาอาชีพอื่นทำผมคิดว่าแนวโน้มอ่ะ น่าจะต้องขึ้นนะเพราะว่าผมไม่ขึ้นคนอื่นก็ต้องขึ้นก็ต้องขึ้นตามกันไป